มาอีกคลิปที่3ครับเรารีวิวไปแล้วนะ ดูแบบคร่าวๆครับคันนี้สวยเลยนะครับคันนี้สวย คันนี้สวยเลยพร้อมใช้เลยนะครับ พวกหัวพวกอะไร แล้วก็คันนั้นก็รีวิวไปแล้วครับเป็นคันแรกนะครับมิตซูฟูโซ นะฮะ 6D16 เทอร์โบอินเตอร์220มั้งครับตัวนั้นเกียร์อีตันนะ2เพลา ตัวนั้นนะฮะถ่ายคลิปไปแล้วนะฮะใครอยากได้รูปรายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยมา อีกดูอีกนะฮะแล้วก็คันนี้ก็รีวิวไปแล้วครับคลิปก่อน ไปเดี๋ยวไปดูอีก2คันครับยังอยู่ที่ระยอง อยู่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวคลิปที่2คลิปที่3แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดู2คันนะครับ เอา Rocky ก่อน นะฮะ Rocky อันนี้ Rocky ก่อนครับ นะ Rocky 175นะครับรถดัมตัวนี้ นะฮะ เป็นรถ2เพลา คันนี้แอร์มีนะครับแอร์มี เป็นข้างโลมิเนียม นะ อันนี้ไม่มีฝาท้ายให้นะคันนี้โลก็เริ่มผุแล้วนะครับ นะฮะ พื้นก็ยังโอเคอยู่ ปล่อยท้ายตัวนี้ชนอะไรไป ดึงได้ไหมเนี่ย อ๋อ โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ครับ จัมโบ้ครับ ตัวนี้ ไม่ใช่จัมโบ้หรอกนะฮะล็อกใหญ่ นะฮะ175ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับสี นี่ หัว175ครับรถห้างนะตัวนี้ครับ เป็น YF อะไรสักอย่างนะครับ ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับนะฮะ FYZ12MY ครับ มีแอร์อันนี้มีแอร์ เนี่ย ฝั่งในสีลอกหน่อยครับ เนี่ย สีแตกลอกๆหน่อย คัดสี โอ้เบรกกระเทยปะเนี่ย
ลูกโพสนะ เออคือดึงเสร็จแล้ว
เผาครับ โอ้ยางรั่ว ข้างนี้ยางสภาพยางเนี่ย นะฮะ175เอา มาดูเครื่องตัวนี้ครับเดี๋ยวดูไฟให้ก่อน ภายใน มันเบรกกระเทยครับ เบรกกระเทย อ๋อเด็กก้าคันนี้นะที่ผมดูวันนั้น
เอาน้ำคุณนี่ล้างวันอะไรว่าเติมบ่ได้บ่
ไปดัง
น้ำไม่มีหรอก
น้ำยัง
น้ำในบ่น้ำไม่มี
เอาเปิดเลยกัน เอาเบิ้งหัวในคันนี้ก่อน ไปใส่เบิดค้นไปใส่เบิด
ข้างหลังรถ
ไปเห็นยัง
มัดไปไทย
เอ้ยมายก โอ้ยกง่ายๆ โอ้โห เบิ่งทีละคันกัน
กินไปเลยกินไปเลย เออ คือเหมือนกันสิ
นี่ปะ ตัวนี้175นะครับเกียร์เป็น195เกียร์มัน นะแต่เครื่องเป็น175พวงมาลัย power ลมเบรกกระเทย ฮะ ไปลอง เช็คน้ำกันนี่กัน หัวเป็นไง
น้ำมีคนนอน
ฮะ
น้ำมีคน
เอามันแง่ถึงแล้วโอเคแล้ว
ได้ไหม
หัวโอเคอยู่ครับไม่ผุ
น้ำพันนี่มีหน่อยๆเนี่ย
ติดเกียร์ป่ะนี่
รูปวัน
เอาลงก่อนก็ได้ตัวเอาลงสตาร์ทบ้างดิ เอาอย่างห้องล้อนะ ตัวนี้จะมี slow นะ ตัวนี้จะมี slow นะฮะ slow มา รถดำ เผาดำไหม โอ้ท่อแตกบ้าเนี่ย เกียร์195นะครับ ไปยัง อ๋อยกขึ้นบ้าง เช็คบ้างไอ้เปิดบังฝาดิ เปิดไฟเปิดอย่างดิ กดลงไงกดลง เออ ยัง ยัง โอ้ย ยัง
ไปสอนเลยที่ไปสอนเนี่ย
โอ้เครื่องมีเริ่มมีไออยู่ครับตอนนี้
เบรก
ไฟฟ้ามากออกอยู่ ท่อแตก
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยว ไฟออกอยู่ครับ
อย่างหัวเป็นนั่น
นั่น
เขาเปลี่ยนเอาแลนน้ำ
แตก
เรื่องข้างเอา
ก็ระบายไอ
มันสั่น เป็นไงมันสั่นปะเสียงดังปะ ติดตามมานะ
พี่ฝากมาน้ำนะนาย
ที่หนักปะล่ะ นี่อยู่ ไหลหรอ
เอา ดูแบบคร่าวๆครับ นะสามคันนะ Rocky ฟูโซ UD นะฮะอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยว มาดูคันนี้ครับ เดก้านะครับเดก้าตัวนี้นะฮะ จะเป็นอย่างไรคอยติดตามคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าจะจบไม่จบนะครับแต่มัดจำไปแล้วนะครับ อาการราคาก็หนักนะสี่คันนี้หนักเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้เห็นรถตัวจริงสักคันเลยนะครับแค่เห็นรูปไม่กี่ภาพเอง นะถามแค่ช่างอยู่ตรงนี้นะครับว่า รถดี รถสวยนะครับไปนะคลิปหน้าเดี๋ยวมาติดตามชมครับ